Hello PUN-PUN Hello
Don't you know เธอคงไม่รู้ว่าฉัน
มันสามารถที่จะซูมออกได้แบบนี้อ๋ออันนี้ซูมเข้า อ๋อ ซูมออกได้แค่นี้ วันที่ห้าวันนี้เรามาถ่าย เออ สัมภาษณ์ เรียกว่าสัมภาษณ์ได้ไหมได้ <laughs> เรามาถ่ายสัมภาษณ์นะคะ ซึ่ง นี่ มีไมค์ด้วย
แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ PUN-PUN นะคะ จาก Now BKK ค่ะ
Hello PUN-PUN Hello
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะฉันตั้งใจ เปิดดูตรงรูปถ่าย
มีเสียงก่อสร้างด้วย
มีใครได้ข้างเธอ
เรามาทำงานคนอื่น
ทำงาน ทุกคนทำงาน เพียงแค่ได้ยืนเคียงข้างเธอไกลๆ เพียงแค่ได้สบตา
ไม่เหมาะนะ แบบอะไรอย่างนี้มากมายเออ
โอเค แต่ว่าไหนๆซิงเกิลเพลงใจชนะเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของการแอบรัก คืออยากให้กำลังใจชาวแอบรักสักหน่อยไหมคะ
ก็จริงๆการแอบชอบคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่แบบสวยงามมากทุกคนคือมันเป็นเรื่องที่แบบ ตอนช่วงที่เราแอบรักใครสักคนนะคือโลกเรามันจะแบบเป็นสีชมพู มันจะมีความตื่นเต้น มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราแบบ happy กับการที่ได้ชอบใครสักคนคือเอ่อไม่เรียกว่าให้กำลังใจแล้วกันเรียกว่าแบบว่าเหมือนบอกว่า แอบชอบใครแอบชอบได้ แต่ว่าอย่าให้มันทำให้เราแบบว่า ต้องมา hurt เองต้องมาเศร้าเองหรือว่ารู้สึกว่ารักตัวเองน้อยลง คืออยากให้แบบทุกคนแอบชอบด้วยความแบบ happy ดีกว่า อืม ให้แบบตัวเองรู้สึกว่า เอ้ย การได้แอบชอบเนี่ยมันแบบมันคุ้มค่ากับชีวิตเรากับแบบความรู้สึกเราอะไรเงี้ยไม่อยากให้แบบแอบชอบแล้วก็แบบไป hurt หรืออะไรอย่างเงี้ยที่หลัง
โอเคการแอบชอบเป็นเรื่อง
ใช่กลับมาอีกครั้งนะคะ ทุกคนรู้หรือยังว่าเราได้รับรางวัลออสการ์แล้วนะ เนี่ย <laughs> น้องมีรางวัลออสการ์ นี่
Don't you know เธอคงไม่รู้ว่าฉันก็คนมีหัวใจ เมื่อให้ใครไปหมดเลยทั้งหัวใจ เธอไม่รู้
โอเค ลบเลยนะ มันหอม
ใช้ไม่ได้จริง Don't you know เธอคงไม่รู้ว่าฉันก็คนมีหัวใจ เมื่อให้ใครไปหมดเลย ทั้งหัวใจ เออถ้าเธอไม่รู้ก็คงไม่อยากบอกเท่าไหร่ เออเพราะกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเออ
สวัสดีฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะถ่ายเซตที่สองนะคะ ตอนนี้ ร้อนมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าตึกแอร์ตัดทุกคน แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ my problem อยู่แล้วนะคะ เพราะเราทนได้ เพราะเราคือสีทนได้อะไม่ใช่ นี่ทุกคนวิวสวยมาก ให้ทายว่ามันคือที่ไหน เห็นแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วปะ ตอนนี้ก็กำลังเล่นเกมนะคะ ไปดูเกมได้ใน TikTok Now BKK เกมจะอยู่ในนั้นนะคะ ที่ปันตอบใดๆ ไปดูได้
สองหนึ่ง action
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่เลยณจุดนี้คือมันซูมเข้าหน้าหนังมาก เราจะมาลองชิมกันนะคะสำหรับเมนู เมนูอะไร มียอช อืม อร่อยมาก แต่อร่อยจริง คือไม่นึกว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ เพราะว่าหน้าตามันดูแบบ มันก็ดูงันๆ เข้าใจไหม แต่ว่าแบบพอกินปุ๊บคือแบบ สุดๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมชีสเค้ก อืม ต้องมากินนะคะ อยู่ที่ อะไรนะ สาทร สาทรนะคะทุกคน ซอยอะไรก็ไม่รู้ ลองเสิร์ชกันดู เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะคะ
รู้ที่ฉันทำมันหมายความยัง Don't you know เธอคงไม่รู้ว่าฉันก็คนมีหัวใจ เออเมื่อให้ใครไปหมดเลยทั้งหัวใจ เออถ้าเธอไม่รู้ก็คงไม่อยากบอกเท่าไหร่ เออเพราะกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม Oh I wish you know that I love you so oh that I
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ อยู่ใน โรงแรม มันคือโรงแรมแหละ แต่เรามากินข้าวนะคะ เป็นหนึ่งวัน ที่คอนเทนต์เยอะมาก แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่ Cat on the Roof ที่ เอ็ม บี เค นะคะ แต่ว่าตอนนี้ปากซีดมาก แต่ตายังเต็มอยู่นะ แต่ปากซีดมากงง เรา น่าจะจบ vlog ของ วันนี้ไว้ตรงนี้แหละ เจอกัน vlog หน้า